ความลับของคนที่ทำงานนะคะ แบบชิลๆแบบสบายๆและรวยไวค่ะ คุณรู้ไหมคะว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จนะคะ ก่อนที่เขาจะประสบความสำเร็จ เขาจะต้องทุ่มเท ทุ่มเทกาย ทุ่มเทแรงกายแรงใจอยู่แล้วค่ะ แต่พอได้พอเขาได้ทำงานไปเรื่อยๆแล้ว เขาจะทำงานแบบชิลๆ ชิลๆแบบในที่นี้ไม่ใช่แบบสบายนะคะ เพราะอะไร เพราะการที่เราทำงานแบบชิลๆหรือทำงานแบบมีความสุขนะคะ จะทำให้เรานะคะ มีไอเดีย จะทำให้เรามีความสุขในการทำงาน ไม่ว่าเราจะทำงานอะไรก็แล้วแต่ค่ะ เราก็จะประสบความสำเร็จได้ แต่ที่ดีที่สุดคือคุณต้องตั้งจิตอธิษฐานค่ะ ในสิ่งที่คุณทำนั่งสมาธิทำจิตอธิษฐานอธิษฐานว่าครั้งนี้แหละเป็นครั้งที่เราจะทำให้มีแบบประสิทธิภาพมีทรงพลังไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ค่ะ ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานนั่งสมาธิค่ะ เพราะว่าการนั่งสมาธิเป็นส่วนหนึ่งของสติปัญญาของเรา เพื่อจะได้คิดริเริ่มในสิ่งที่เราทำนั่นเอง เพราะว่าโค้ชก็เป็นคนหนึ่งค่ะเนาะด้วยความที่เรานะคะ ทำงานมาเยอะเนาะทำงานมาหนัก เราไม่รู้ว่าเราไม่ค่อยได้ใช้สมอง ใช้สมองก็จริงแต่การใช้สมองของเราคือมันจะหนักเกินไป แต่พอถ้าเราได้โอ้ได้ตั้งจิตอธิษฐานโอ้ต้องทำแบบนี้นะ ตั้งจิตให้แน่วแน่ ตั้งจิตให้มั่นในสิ่งที่เราทำค่ะ ยังไงเราก็ประสบความสำเร็จแบบง่ายๆ สบายๆค่ะ โค้ชอุ้มชลินีรุ่นพี่ออนไลน์สร้างรายได้จากการพรีออเดอร์เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ กดลิงก์ที่ใต้โปรไฟล์ติดตามกันได้ค่ะ